บุกรวบฆ่ารถขนดินลูกอดีตนักการเมืองทำร้ายตำรวจงานบุญบั้งไฟ สืบเนื่องจากเหตุบั้งไฟระเบิดในงานบุญบั้งไฟบ้านสร้างหมู่ตำบลโพสีสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้คนบาดเจ็บจำนวนมากและในขณะเดียวกันก็เกิดเหตุซ้ำซ้อน จากการเกิดเหตุทะเลาะวิวาทของวัยรุ่นแล้วร้อยตำรวจโทประคองหนองภักดีรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพนทองถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกาย ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายและหนักสุดที่เบ้าตาขวาบาดเจ็บและแจ้งความไว้ที่สภ.โพนทองเพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุและพวกประมาณสิบคน ล่าสุดช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบแปด มิถุนายน พลตำรวจตรีทรงพลบริบาลประสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดมีคำสั่งให้พันตำรวจเอกวีระหางนาคผู้กำกับการสืบสวนกกสสพจวร้อยเอ็ดและพันตำรวจเอกเกียรติปกรณ์รวมวงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพนทองพันตำรวจตรีอาจารย์วีระหางนาคผู้กำกับการสืบสวนพจวร้อยเอ็ดพันตำรวจโทณัฐพงษ์นาอุดมรองผู้กำกับการสืบสวนพจวร้อยเอ็ดพันตำรวจโทสมนึก ปัญญารมผู้กำกับการสืบสวนพจวร้อยเอ็ดลงพื้นที่อำเภอโพนทองพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษชุดสวัสดกกสสพจวร้อยเอ็ดลงพื้นที่ประสานกับชุดสืบสวนสภ.โพนทองพร้อมหมายศาลจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อติดตามจับกุมคนก่อเหตุคือนายเจมส์ไม่เปิดเผยนามสกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปีลูกอดีตนักการเมืองท้องถิ่นซึ่งเป็นแกนนำในการทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งมีภูมิบ้านอยู่หมู่ที่สามตำบลโพสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ไม่พบตัวที่บ้าน และทราบว่านายเจมส์ได้ทำงานเป็นพนักงานขับรถขับรถบรรทุกดินและกำลังรับจ้างถมดินในบ้านหนองโกตำบลโพสีสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด และควบคุมตัวไว้ได้และนำตัวลงมาจากรถก่อนที่จะอ่านหมายจับให้ฟังก่อนจับตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.โพนทองเพื่อดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันกับพวกประมาณ เกือบสิบคนต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติงานรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจและร่วมกันใช้กำลังกำลังประทุษร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจนได้รับบาดเจ็บซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าได้ร่วมกับพวกก่อเหตุดังกล่าวจริงซึ่งจากนั้นก็จะมีการขยายผล ติดตามกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุที่ร่วมกันทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เหลือทั้งหมด ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ตัวหมดแล้วเพื่อเรียกตัวมาเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อหาตัวผู้ร่วมลงมือมาดำเนินคดีต่อไป